เป็นแนวใด
สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาวนี่ เอฟ ซี เบิ่งว่าหล้าน้อยมากับหยัง เอฟ ซี ป้า
ไปกินต่อ
เห็ดปวกเต็มพาข้าวเลย ทั้งหมดนี่ก็คือสามโล เอฟ ซี มื้อเช้านี้หล้าน้อยได้ไปเลาะป่าเพราะว่าเห็นคนมาหลายแฮงเบิ่งคือสิออก ไปแล้วก็พ้อเห็ดปวก เอฟ ซี นี่มีแต่ดอกจุ่มๆกำลังอันนั้นเลย มีแต่ดอกแบบ อ่าจุ่มๆเลยเพราะว่าเพิ่นหาก็สิเริ่มเกิด เทื่อที่เราไปเลาะอะนะพากันผิดหวังหลายเทื่อแล้ว เพราะว่าได้เทื่อละแจ่วเทื่อหยังหั้นนะแม่นแท้แล้วเพิ่นหาก็เริ่มเจือนมาซื่อๆออกแท้ๆนี่ก็คือตัวนี้แหละ นี่ เอฟ ซี สิมาซ่อมไว้เพราะว่าย้านเพิ่นบาน คนน่ะมาหาน่ะบักหลายแล้วเพิ่นก็ได้เดะเด้เจ้าก็มานั่งนี่ก็ได้
เพิ่นหยังเพิ่นเฮ็ดปวกเอามีดไป
หลายอีหลีเดะ
มีดไปบ่แล้วมันอันบ่คักนะ
เราแยกบ่ดอกจุ่มกับดอกบาน
แยกแท้
ไปเฮ็ดไปหาผู้เดียวคันไปหลายคนก็สิได้หลายอยู่แต่ อันนี้หั้นนะ เอฟ ซี
ไปตาย
อันนั้นอิหยังเกาะสิว่าแนวใดหล้าน้อยได้ทั้งเบิดผู้เดียวหั้นได้แต่โลเดียว ละสองโลหั้นแม่นเราซื้อ
โอ้
เพิ่นเบิ่งคลิป
เอามาดอกจูเอาเอามาผีละเอามาไกลๆให้สิ
เบิ่งคลิปเราหั้นนะ
โอ้
โอเค
โอเค
เจ้าสิเข้าบ่คันบ่เข้าสิปิ่นมา
ได้ ได้ได้ได้ก็ได้เขียวเห็ดเขียวไปหามา
ป้าเป็นตาซังขนาด เอฟ ซี จุ่มแท้จุ่มว่าเบิ่งอัน
เพื่อมี
เราถ่ายลงกลุ่มอะนะเอื้อยไผกับอันอ้ายเห็นพากันมาเลย ขาดเวียกมาเลยแม่นบ่ <laughs> เห็นเห็ดปวก
ว่าเขาจะอ่าวันเด็กหน่อยเด้
โอ้มื้อนี้พักวันเด็กน้อยว่ะ
นั่นแหละ
ที่หนึ่งว่ะมื้อนี้
บ่วันที่หนึ่งถือวันอาทิตย์แต่ว่าเขาจะต้องได้ปลูกก่อน
แม่นหยัง
โอ้
เพราะวันจันทร์เขาจะพักชดเชยเดี๋ยวมาไว้เห็นหยังจะเอามีไปโรงเรียนเด้
อืม เอฟ ซี สิได้กินแบบจ่อยเฮาเฮาว่าผิด สิได้กินแบบแกงแบบจุกๆละ แกงหม้อใหญ่ๆจากบาทแล้วเด้
เฮ้ย เฮ้ยคือไผ
ของอ้ายอามี
เออลืมตะมุน
เอ้าตะมุนบ่มาอีกละ
แทกมึง
โอ้น่าแลเถอะเลย
ปิ้นก็ได้คันบ่เข้า
หน้าเราเละมากเลย
ปิ้นนะ
ร้านจะนะเห็นตะมุนดีใจดีใจเลยนี่เสือสีขาวไปเปลี่ยนไป
อืม
เสือสีขาว
สร้างสูง
ว้าแต่สร้างเด้เนาะซ่อมลาวขี่ไปไว้แถวบ้านไว้เรือน
อุ้ยดอกขาวๆคือกันเลยล่ะบ่เบิ่งเบิ่งคือทองขึ้นให้ประตูเบิ่งเนี่ยนี่นี่ไอ้อันเดียวเลยอะไร
หอมขนาดเลย
มันเป็นแล้วอันนั้น
มาเลย ไปเอาหลอกมาให้ดูเว้ยแล้วก็ไม่เห็นส่วนการเผามันแล้วเว้ย
อยู่ทางฝั่งไทยเห็ดปวกโลเท่าใดน้อ เอฟ ซี ก็คือมื้อเช้านี้หั้นน่ะก็สิได้เห็ดมาสองโลนี้หั้นนะ หาแล้วแม่เพิ่นไปรับเอารถจักรไปรับพอดีเห็นนั่นเพิ่นได้เต็มตาสองตา เอฟ ซี
ว้าย
ไปสองคนป้าสะอ่อนขนาดแล่นลัดเพิ่นว่าขายบ่วะถามถามซื้ออยู่กลางป่าเลยนะเพิ่นว่าถามเพิ่นราคาเพิ่นขาย
บางคำตอบคอมเมนต์ว่าโดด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 จะได้โดด
หลุดก็บ่ได้โลสองแสนห้า เอฟ ซี สองพันเงินเป็นเงินกีบนะก็เป็นตาซื้อพอซื้ออยู่เนาะเฮาก็เอาสองโลเอ้ยตู้อยากได้ฮอดสามโลพู้นแหละเพราะว่าสิเฮ็ดใส่พาข้าว
เขาจะบ่ขายติเขาจะขายเบิดเลยบ่นี่
มันเบิด
โอ้
วันนั้นเพิ่นก็ตืมให้อันนี้ก็เบิดเท่านั้นแหละบ่คันมันมีหลายคนอยู่เดะแต่ว่าบ่ได้เลาะถามเพิ่นเพิ่นบ่ได้เจอกัน มื้อวันนั้น
แถวนั้นคือสิมีเนาะ
เฮ็ดใส่แกงแกงใส่พาข้าวไปวัด
ละ
เอฟซี
ละ ป่าซักนั่นคือสิมีนะป่าซักเพิ่นน่ะเดี๋ยวไปแล้วบ่ดินสันน่ะ
ไปแล้ว
ตัวว่าขามหัวไฟฟ้าน่ะ
ได้แต่บ่บ่หลายปานใด
บอกเออเบิ่งคือสิมี
ดินสนูหลักๆนะ
บัดอยู่นี่เด้บ่มีบ่นี่หยังแถวเขื่อนคูแตงนี่นะป่าตรงนั้นบ่เคยมีเห็ดบ่
โอ้มีเขาเจ้าก็เก็บอะเนาะ
บ่เออเบิ่งป่ามันคือเห็ดละโงกคือสิออกดิ
มีเขาเขาเจ้าเก็บได้มาขาย
จะอยากไปหาไปแบบไปหลายๆป่าหั้นนะเฮ้ยเอาลูกใส่หล่อแม่เดี๋ยวมาเฮ็ดสวยกัน
ป้าจูมคักเอฟซี ตุปุติปีเป็นตาซังขนาดน่ะ
เดี๋ยวเละ ไปไว้มาเฮ็ดสวยกันเลยพอเอาแล้วนะ
ป้ายังมาฮอดตอนนี้
ละ ละดอกใบดอกจู้ใส่
ที่
เอาคือปนกันเลย
มาฮอดตอนนี้เฮายังบ่คิดอยากเข้าบัดนี้ เอฟ ซี
คือต้องเฮ็ดปวกวะ
ไปตั้งแต่หกโมงหกโมงครึ่งบ่
แม่ได้ห้ามวนแล้วก็ลืมลืม
บ่บ่อยากเข้าเลยจนว่า
ลืมอยากเลย อีหยังคือกันแบบว่า
ตอนนี้มันยังจักโมงแล้ววะ
มันเที่ยงแล้วบ่เฮ้ย
ว่าเรื่องอันราคาเห็ดปวกสองแสน สองแสนห้า เอฟ ซี เฮาสองโลสองแสนห้าเป็นเงินบาทก็สามร้อยแปดสิบสี่บาท เอฟ ซี รายเรทปัจจุบันเรทธนาคารเลยไปเห็นข่าวอันนั้นคือสิบ่แม่นเนาะอัน
นี่
สองสาม ล้านหั้นนะตั๋วกันแล้ว
โอ้ยสั่ง
บ่
บ่ว่ามันออกงวดทำอิฐบ่จริงก็สิอีหลีแหละเพราะว่า
ถามซื้อหั้นน่ะย้านก็ถามราคาแล้วย้านเราเว้าออกมาอยู่ว่าสองล้านสินะเราสิบ่ซื้อแหละ
ถ้าจะเอามันนั่นเด้เฮ็ดปวกต้นปีก็เป็นนำเขตที่ว่าเขตมันบ่มีเขาเจ้าก็ขายแพงคืออยู่เวียง
อืมหอมคักหอมแน่
มันหายากเด้เฮ็ดเป็นกองเนาะกองห้าสิบหน้าบ้าน
อืมบ่คันไปหาเอาคันเฮาเฮาซื้อเนาะโลสองแสนห้าสินะแล้วเราไปขายต่อ
ก็แม่นก็ได้
ขายต่อก็ได้แหละ
เฮ็ดเป็นถุงกองห้าสิบห้าสิบอีสังเอ้ยอย่าเล่นโทรศัพท์จนหายลูกโพดติบ่
ห่วย เป็นยังไงหึ
หายจ้ะเห็นแล้วบ่
อืม
อยากเล่นโทรศัพท์จนหายลูกลูกสอ
อันนี้หั้นอยู่ดินเฮาจื้ออยู่คาตัวนี้
บ่ นี่ลูกคอย
อ้ามดินข่อยนะ ไปรอแป๊บเดียวอีแม่โทรนำมามามามันเป็นตาย้านเข้าไปได้สามหมู่หมู่หนึ่งก็ซาวไปดอก
แม่นเป็นตาย้านนี่ดิ เอามีมีบ่
มี
เขาเขาเขาอยู่บ่ดิ
มึงบ่เห็นไปเข้าเอ้ยมีแต่เฮาเฮายังรอบ่เบิดบัดนั้นก็ไป
บ่ต้องสิมีคนเขา ไปที่สันเลี้ยงไปพุ่นเลย
เอาเนี่ย
บ่อยากไปดินทางนู้นก่อน
มันเป็นยังไง
บ่เขาว่าจะรอเอาเบิดเลี้ยง
หืม
มันกำลังจู
ไปพุ่นเลย
หืม
เลี้ยงไปพุ่นก่อน
หืม หืม
ป้าขา ขาใหญ่ เกือบส่ำขาละน้อย
ขามีบ่
ขาเห็ดปู
สำคัญมี
เจ้าขามีบ่
มี
เลย
ส่ำขาโอ้ยส่ำแขนอะมีเลย
เราไปสนะมาต้องร้องสนะ
อย่าชมมานะ
เข้าบ่ได้บ่
พี่บอกว่าเว้ากวนเลย
ไปแม่ไปแม่คุณคุณไปทางขาคุณ
ขี้ต่ำ ย่างมา
<coughs> เนี่ยมาแล้ว คิดฮอดแท้อ่อนแน่อ่อนแน่อ่อนแน่ใด อ่อนอ่อนอ้าอ่อนแน่ใด
หอม
หอมแก้ม
เอาวะจะเสียไปอม
หอมแก้มแน่บ่เห็นเด้อ หอมแก้มแน่
เห็น
โอ้โอ้โอ้
หอมแก้มมีแน่ หอมแก้มมีแน่
ใครสิหอมให้
ในผ้าแผด
ฝาแฝดวะ มีมีไผหั่นนะ มีอันผู้ใดหั่นนะเห็นปะ
ไม่ได้
โอ้
โอ้บ่ได้
มัน
ยโอ้
เลย
มวนน้ำเห็นเฮ็ดพี่
โอ้ยจะมักเฮ็ดบ่ดีวะใหญ่มาแล้วค่อยเก็บเด้อใหญ่มาแล้วไปเก็บ
โอ้ย ไว้ดอบ่สนะสิรอดพุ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 ดไปเลยนะเนาะนี่
โอ้ยบ่ให้ว่าบ่
อุ้ยเห็นว่ามือจับบ่ได้ละ
เตะเขาอืม
ไปมื้อเช้านี้
อืมมัน
เจออัน
แพงแน่ไปแพงเอาหลานแน่ไป
เจอหมาบักหมอก
ตื่น
บอลีเสร็จแล้ว
เอิ้น เฮาละเอิ้นบ่ลีบ่ลีบ่มีเจอตาสุกเอามาหมอกมานำตาสุก
แพงไว้แพงกันไปแพงไป
ไว้อึอะนะ
โอ้โอ้โอ้บ่เห็นหรอก
แพงเอาหลาไป
โอ้ยปวกอันนี้ก็
คันแพงมันจะเอาเก็บมามีได้ล่ะ
ไปหาในตู้ไป
หายไปหายไปจุดแล้วมาอันนั้น หายเดี๋ยวว่า
พ่อสิไปเลาะ
เรายังไม่เราซื้อกันเผาไปน้ำกันนี่
รอเราไปพร้อมกันหมายถึงเรามันเรา
เมียนอันนี้ให้ในดูนี่นะ
ไปเอิ้นมามาเรา
เอ้า มันเราเนี่ย
ปีนมุมกล้องเข้าไปแล้วก็บ่ปีนกลับ
มันเรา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 จุดจุดเด็กจุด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 ลาลาลาไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าส่องเป็นจังได๋สิเบิดพี่น้อง
เอาหามาโดด โดดโดด
ลงหักลูกมือละสิบหอบแค่นี้แค่แบบแค่อยากแพงมันน่ะอยากแก้แก่มันน่ะ
จะสร้างขนาด
มันแบบว่า เอื้อยมันสิให้น้ำลูกมึงเดินไปโรงเรียนนี่
สร้างมากเลย
ให้น้ำลูกแท้ๆละเอื้อยนี่ แน่บันไดก็สิเห็นลูกหั่นนะ แต่ว่ามันติดประตูนะให้สิไล่กว่านี้ถ้าเบิ่งรถ ไปรถไปรถเลยล่ะ เล็ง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 
เอาละเอิ้นซ่อมเจ้าเอิ้นเหลา
จัก เราตีเห็ดปวก
เราตีนเฮ็ดซะเด้บ่เคยได้ยินจักเทื่อ ซ่อมอะไรเอิ้น
ยักแล้วก็เออได้ได้ก็ได้บางคนก็เอิ้นสอบบางคนก็เอิ้นเรา
ไปหาตื่มมาแกง อัตราเฮามันมีแต่โลหนึ่งแหละอัตรากินแลง
บ่กินฮอดโลนะ ขอตุ้ยๆขอตุ้ยๆแบบนี้นะจะได้ จักสิบดอก
บ่ว่าหาคนพวกเรานี่นะ
<laughs>
โอ้ไม่สิบ่ฮอดก็กินหลายแล้วเนาะ
เดี๋ยวไปบายของการก่อนวันจันทร์นี่
ก็สิได้อันนั้น
เออวันจันทร์ วันจันทร์เอื่อยไปเอื่อยสิปะอามิ อยู่เฮือน ได้บ่น้อ ลองบ่น้อ
อืมหอมขนาด
ให้ไปการมีพอบ่
เรียกเราก็บ่ปาน
<laughs> วันพอวันจันทร์วันคานวันพุธมีแต่มาโรงเรียนเด้ โอ้ได้อันนี้เบิดหมู่หนึ่งเนาะ
อือ
คือสิค่ะ
บ่เคลียร์ก็ได้เราต้องเคลียร์นะ เราล่ะอันนั้นย่างไปแล้วบ่ได้เอา
เอื้อหันยาอัน เอื้อหันยา
ถ้าเห็นดอกบานแล้วค่อยเคลียร์ซี้นะ แล้วลืมเคลียร์
เอื้อนะ เอื้อเป็นคนยาบงกือเข้าใจบ่เพราะว่าบงกือน่ะมักอยู่ในเห็ดปวกแต่เอื้อจะบ่กล้าเคลียร์
ตัวแดงๆเหรอ
แม่น
โอ้บักหลายเลย
ตัวแดงๆดำๆใหญ่ๆนะ
ตัวใหญ่ๆเลย
แม่น
ฝนตกแฮ่งหลาย
มันมักอยู่ในเห็ดปวกเอื้อน่ะเป็นคนย้านย้านบงกือแล้วเอื้อบ่กล้า
เห็นเห็นว่าเด็กน้อยมันเห็นว่าแพะอยู่ขาว
แต่ว่าคันเคลียร์นั่นเอื้อต้องได้ไปหาแต่เทื่อต้องได้เฮ็ดตัดไม้ยาวๆเอื้อนะ ตัดไม้ยาวๆแล้วเคลียร์ ก็พวกเก็บเห็ดแล้วเขาล่ะ ก็คือว่าได้อีหยังเขาก็เอาจนเบิดเนาะ
เอ้า
ภาษาหยังเฮ็ดแบบภาษาหยังว่ามักนัดนะ ขนาดคือเขาฮู้การเก็บเห็ดอยู่จังซี่ยาก
หรือบ่ซั้นก็ท่าให้แลงๆหน่อยหนึ่งให้มันตื่นขึ้นมาก่อนเพราะว่ามันบ่ทันได้ตื่น
บ่ได้มักนัดแล้วสุกบ่ได้
บ่บ่ได้ว่าบักนัดว่าเห็ด
มันอันนั้น บ่
หมายถึงมันฟูขึ้นมาหั้นนะ เพราะว่าคนหาก็ออกจากป่าบางหนึ่ง
ออกไป
กะเอาไว้แลงๆ
ออกก็ได้แหละ เฮ็ดน่ะขึ้นไวคือหยังนี่
ไว้
มันสิแบบใดก็
นี่นะ ตุปูติปิบักต่าวนอนเต็ง
มันก็สิคล้ายๆแบบดินมักหลีล่ะเข้าใจบ่มันหลีคนคือกันกับเฮานี่แหละ แต่ขนาดวางวางโพดตัวเฮาเก็บนั่นเด้ มื้อต่อมาเฮาเก็บยังขึ้นอีกเห็นบ่
อยากได้แบบนี้จักประมาณห้าโลไปเก็บเองนะ เอฟ ซี แบบนี้เลย คือสิแบบป้าเอามาแกงนะหวานจ้วยๆพะเนี่ยสัญญานางนี่
เอื้อยสิชวนเราเล็งไปดินเจ้าก่อนคันว่าบ่ทันมีคนเขาต้องไปบ่อนที่ว่าบ่ทันมีคนเก็บเพราะว่าแถวนี้คนคนเก็บหลายแล้วเราก็ได้เก็บแต่ขี้เก่าเขา
บ่ไปอันนั้นเอาดินเรนู
ดินยานูคนเขาหลายเลย
อ่ายาดินเฮาหันมันอันนั้นนะเราก็ไปเบิ่งนำหลังก็ได้
ย้านบ่ทันเขา
มันหน่อยเดียวนึง
ว่าบ่ได้แล้วเฮ็ดคนบ่เคยเข้าไปบางทีมันหลายก็มี ป่าแต่มันตึบ เขาเจ้าล่ะบ่บัดนี้เขาเจ้าเข้าเลยเอื้อยว่าเขาต้องเข้านะ
ตึบแต่ตึบแต่แถวหน้าหั้นแหละเป็นตามีแต่แถวหน้าแถวนั้นเราไปเลาะเบิ่งก็บ่มี
ล่ะ เอื้อยว่าเขาน่าจะไปหาแหละเพราะว่าน้ำมักจับเขายังตัดถ้าเขาบ่ตัดเขาไปดินเจ้าเขาสิตัดไปไส
โอ้ไอ้ตู่บอกอ้อมไปก็บ่ได้ไปอ้อมนะมักจับนะเจอเห็ดปวกก่อน
เอื้อยว่า เขาเจ้าน่าจะอันนั้นแหละคือแบบอันอาจจะตัดไปเบิ่งเฮ็ดนั่นแหละ
แม่น บ่อนพวกเจ้าตัดพวกเจ้าอ้อมคืนละตัว
อ๋อ
ตัดคืนอีกเด้อหั้น
ที่ใส่หัวไฟฟ้าเนาะ แบบว่าใส่หัวไฟฟ้าแบบช็อตแล้วก็ผู้อื่นสามารถเห็นข้างนั่นนะ ให้มันรู้ว่าผู้ใด แบบว่าบ่ให้ตายอะนะมันก็บ่มีระบบนะ <laughs> เอาพอแต่สลบ คือว่าแล้ว บักเต้า
ตัวจุ่มก็ได้หลายเด้เรา
คือบ่ล่ะ บักเต้า
เห็ดปวก ต่อไปนี่เห็ดปวกอันสูงปวกขายาวงาม
ขูดละขูดขูดแล้วเอาไปทิ่มใส่อันเด้อ นี่ล้างบาทยังไงเต้าทานก็ได้
แม่นเราก็ถิ้มทุกปี แล้วมันก็เกิด
ผู้เสือเด้อ
อยู่หนองป่าก็เริ่มเกิดแล้วเดะ ที่พอได้มาสามสี่ดอก
จงไว้พอได้เซลบ๊ายบายของการ สิได้เที่ยวเอาเลยเด้มันที่มื้ออื่นน่ะสิอั่นไปเอาเครื่อง ไปดึกๆบ่ก็มื้อใดมื้อหนึ่งแหละสิ ถ้าให้พอก็วันจันทร์ค่าเวียกบ่คันพอบ่ค่าสิเอารถเราไป สิขนเครื่องมาเลย ขนเครื่องมามีเลยแหละ ไปซื้อบ๊อบใส่นมเพิ่นเป็นตัวนอน กอดแท้กอดว่า มื้อเช้าร้านจะหายตะมุนละวีตะมุนถิ่ม ฮู้ว่าหายยังมีหน้ากากเด้เขาก็นั้นนักเรียนเอาหน้ากากมาให้หน้ากากอิหยังตัวการ์ตูนอิหยังหั้นนะ เห็นแล้วจับไปให้ตะมุน
น้อยๆหั่นข่อยซองมึงอยู่
กาปุ่น
นี่
น้อยนี่ใส่กระตาแดงหั่นเนาะทางกลางเนาะก็บ่น้อยเด้เนาะ
ข้าวปุ้น
เต็มแดนใบไม้หั่นติ
แล้วขายเฮาเด้เราไปหอบใหม่
ผู้นี้แหละไปขายแล้วไปเก็บใหม่
อีลาวผู้นี้ตัวซื้อนำนะ
อ่า
อือ
เอาก็ว่า
คือสิแม่นมันบานแล้วนะ
แบบมันมีคนจองเนาะแล้ววันนี้เราละขอซื้ออยากได้ โอ้มันมีคนจองอย่างแล้วแล้วขายแล้วโอ้ไปหาซื้อมาอีกไปขาย
เออเงินน้ำพวกจ้องนี่นะบ่ทันเข้าป่าจ้องก่อนนี่ <laughs> บ่ทัน
แล้วก็เว้าซื่อๆแหละอันมีคนจองคนจองหั่นน่ะ
อันได้เว้าเรื่องว่าคันว่าคนจ้องนะปะมันผู้ใดมาจ้องคนทันเข้าป่าจ้องก่อนเลย
เมื่อแล้ววะ
เนี่ยแล้ว
กลับแล้ว
เขาก็หิวข้าวเลยเนาะไปแต่เช้า
ว้าดอกนี้เราน้อยอยากได้แบบนี้จากสี่ห้าสิบดอกเด้
เอาบ่แบบนี้
อันนี้เห็ดหยังบ่แม่นเห็ดอันเกลือติ
เห็ดปวกอันนาเกลือได้นี่นะ
เฮ็ดหมู นาเกลือบ่
นาเกลือหยังมันคือออกจอมดำ
ยัง
อันนี้หมูจอมดำนะนี่นะเกลือเกลือกับขาวเลยเนาะ
จอมดำนะมันแห้งอันนั้นกว่านี้
เจ้าเอาลูกนะเขาสิไปจักหน่อย จังได๋มันก็บ่อยู่นำข่อยนะคันเอาขออุ้มมันยังบ่ให้อุ้ม โพดโพดได้กับแม่นะ
นี่ไปเฉียงคืนวิชา
อ้าวเบิ่งดูนี่
เอ้ย
โอ้
เออเด้อเฮ้ยเอาคืนทำแม่เจ็บเด้อจ้ะ
อืมเกือบไปเนาะ
ล่มค่ะ
แค่แต่บ่ถือมันค่าหรอมันมีแนวบ้างข้างหน้า
เออหัว
แม่บ่ล่างติแม่อัน
แตก
บ่ล้าง
นั้นน่ะ
ยังอีกยังอีก
ละบ่ล้างคันล้างมันเน่าเด้อ บัดเฮาสิกินจึงล้าง
ไปไปเสียงคืน
โอ้ยสิไปเบิ่ง โหอ้างแล้วนะ
เว้าหยอกว่าเด้อ
อยากให้เราอัน
มาเอาร้าน
โอ้ไปเอาอยู่ไสหั่นเพิ่นว่าเด้เว้าให้เฮาหลายไปซั่นแหละ
เอิ้นพักกันว่าโอ้
เพิ่นโอ้ยเพิ่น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 
ยให้ให้บอกให้ดมนี่ล้างมือแม่
ถาม
เฮ้ย
เบิ่งนี่อันคนนี่
จัดการเอาไปล้าง
คนสิแบบมาเฮ็ดช่วยน่ะ
บ่เห็นหน้าบ่เห็น
คนสิเฮ็ดช่วยบัดนี้นะ
เฮ้ยเงี้ย
เพิ่นก็ได้เนาะเขาก็ซ่อมอยู่ ใกล้สิแล้วแล้ว
ว่า
มันไทย
สิ
ว่าพะโลแม่ว่า
ได้เห็นหัวแล้วคนไป
ว่าพะโลอีพ่อว่าอะไร นี่ได้บักกะลายนี่ว่า
มากขนาดอันเขานั่งเบิ้ง
อันค่าเบี้ยก็พอทำค่ามาเอาให้แน่ว่าพะโล
พาไปลงหนองมังงูพูดน่ะ
ซ่อมแล้วไปหาต่อใน เอฟ ซี ซ่อมแล้วสิไปอีกละน้อย
ตายบ่หนองมังงูนี่ดินน้ำบ่
แกจะเคยเสือนะมันแหล่
ฮะ
ไปแบบไปค่อยๆไปแบบบ่ฟ้าวไปเคลียร์เบิ่งเทื่อละหน่อย
นะนะมือพอนะ เนาะ
มื้อเช้า
มือแหล่
ไปไป
นี้จักฟ้าวนำคนสิมาเอาเห็ดมาแวะขายให้นี่
นะ เอาแต่นุ่มหมูมาลวกไหม
กอม ดูดมือละดูดมือละ
เฮ้ย
แต่ว่าสิกินข้าวก่อนแล้วพอได้กินข้าว
เอาแต่นุ่มมาลวกไว้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเครื่องขาตอนน้องแต่นุ่มอยู่
ดูดมือละดูดมือละ
เอาให้หันไปนำโน่นย่าน
ดีนอนเลยนี่เนี่ยผู้ดีนอนเลยนี่
อันนี้เด้ อยู่นี่แม่วะแม่ฮักบ่แม่
โอ้ยบ่ไหวดิบอก เมื่อยนะเมื่อคืนก็นอนบ่ได้ กินยาติอมยาเม็ดนึงได้เท่าเลย
ให้พ่อมันอยู่หันเอาไปยังดอกไปเอาหยาเยียดกันไป แม่อย่าอุ้มมันยังบ่ให้อุ้มยังวะเฮ้ยเฮ้ยได้เด้อ ติดแท้ติดว่าติดพอ นั่นละลืมอีแล้วลืมอันนี้
ไปตู้แล้วสิแกงฮอดโลพุ่นบ่แม่ ใส่ปลาข้าว
เราจะเห็นยังไงเนี่ย
ว่าสิไปให้ลุง
แบ่งสามส่วน
อยากได้สามโลเออก็แบ่ง
ส่วนหนึ่งก็แกงกินแรงนี่
แบ่งสามส่วนก็แบ่งสามโล
เอาฮีทเอาเอาออกเนี่ยเอาขี้ดินออกก็โลหนึ่งแล้ว
เออก็แบ่งสามส่วน
แกเสือเด้อเด้อเสือเปื้อนเด้อ
เป็นฮอดเห็ดปวกมาละ
เดี๋ยวจะไปหาก่อนข่อยเด้อ
ไปมาเมื่อเช้านี่
บาบโลตุลี
เด้หลานกระสอบอยู่นี่เด้
เด้นี่อีลาเสียนั่นอีลาเอามาบ่ได้ให้แม่ไปหับนี่
ไปไปเอาแถวใด ไม่สื่อน้องเขาตีมันส่ง
เอา เอาเราฮู้แล้วเขาบอกเราล่ะ
ได้
ซื้อแกง
ซื้อแล้วเอามาบ่ได้เด้อมันมาหาเอามาบ่ได้
อย่าอย่าสู้บอกอีพอเด้อเฮาได้โลนึงเฮาน่ะอย่าสู้บอกอีพอเด้อบ่ลี เฮาหันได้โลนึงซื้อเขาเจ้าสองโล
วะ
แม่น
อาบ
มันกำลังจุ่มบ่สะดำเออบ่ลี กำลังสิไปนี่เด้
อาบน้ำที่พอกันดูนะ อาบน้ำไปกัน มักจะได้น้ำค่ะ เอ้ห้องขับบ่ถีเขาได้ลงน้ำนะแม่
ป้า
มามาโอ้ไปขอทุ่งช่วย
บ่เฮาสิปิดคลิปก่อนได้ละเอา
เอาแบบปิดจะไปได้
กินแล้วว่าเขา
บ่ไปได้ยังเป็นละ
ยังเฮ็ดแล้วกำลังสิกิน นี่ เอฟ ซี ตอนนี้ละน้อยซ่อมเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี ตัวนี้แบ่งแยกก็คือจะเป็นดอกจูมแล้วก็ดอกบาน ตอนอันนั้นหันได้ สามโลบ่ฮู้ว่าหลังจากที่ซ่อมแล้วหั้นนะสิเหลือเท่าใด ซิงอยู่ในบ่แม่บ่ได้สั่งเบิ่งเนาะ ภาพบรรยากาศตอนเก็บเดี๋ยวหล้าน้อยเอาไว้ท้ายคลิปเด้อ เอฟ ซี ไปเบิ่งได้เลย ไปผู้เดียวมื้อเช้านี้ม่วนม่วน ไปคนเดียวได้โลนึง เอฟ ซี นี่ ป้าตัวนี้ก็คือมีแต่แบบจุ่มๆเลย เชื่อบ่ว่าเราบ่ได้กินข้าวเช้า ตอนนี้จักโมงแล้วแม่มันตอนสวยแล้วว่ะ สิบเอ็ด สิบสองโมงละ นั่นแหละ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้เราจะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ฟ้าวเอาเห็ดเข้าตู้เย็นไว้แล้วก็กินข้าวพักผ่อนหน่อยนึง บางทีบ่พักผ่อนดอก กินข้าวแล้วก็ไปเลย เพราะว่าสิเข้าป่าไปหาเห็ดอีก เพราะว่าเห็ดกำลังเกิด สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เอฟ ซี ใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อ ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมจนจบคลิปและบ่กดข้ามโฆษณา
ต้มยัง
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วพบกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ่แม่ ต้มยัง
หล้าน้อยมาแล้ว เอฟ ซี เอ้ย หมู่ใหญ่เติบแล้วตัวนี้ หมู่ใหญ่สำหรับปีนี้มานับนำกันสิได้จักดอกหนึ่ง เออสอง ก็อยากเน่าละบางบอนก็เลย เพราะว่าฝนตกแห้งๆเมื่อคืน สาม สี่ ห้า หก อึ๊บ เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ เอฟ ซี เทื่อนี้ถือว่าหมานก่อนแต่ละเทื่อ สิบเอ็ด สิบสอง ดอกจ้า สิบสาม เบิ่ง เอฟ ซี เน่าเลยดอกนี่ เหลือแต่ขา เอาโลดบ่เป็นหยัง สิบสี่ สี่เบิ่งก่อน ข้ามไปทางนู้นกันเด้อ สิบห้า อึ๊บ ม่วนอยู่ผู้เดียวนี่แหละ สิบหก มันเน่าแล้วเบิ่งเนาะมีบ่ เจ็ด นี่ โอ้ได้มาสาวเด้ สิบแปดสิบเก้าป้ายุงกับบักหลาย เอฟ ซี สาว สิบเอ็ด สิบสองสิบสามพอดีทั้งสามดอก นี่ ขอน้อยมาแล้ว เกี่ยวเป็นตื่นกัน โอ้ เกี่ยวจุ่มๆดู เราสามแล้วเนาะ เราสี่เราห้าเราหก นี่ เศร้าเจ็ด เศร้าแปด อ่าหมูนี่แหละน้อยเกือบได้ห้าสามสิบ ถ้าเคลียร์บึ้งตื้นนี่ก็น่าจะได้ห้าสามสิบแหละ ได้สักแปดดอก หมูนี่ นี่ ลองเบิ่งทางนั้นอีกก่อน มาเขามาดิ่นเจ้าของเลยนี่ เขามาดิ่นตัวเองมาแล้วพี่ซีมาอีกละ มานับหมูนี่จะเรียกดอกนึง เฮ้ยสะอ่อนขาเพิ่นเด้ป่านขาคนเก็บขาปากเขายาว สอง ปึ๊บ ป่านขาคนเก็บ สามสี่ห้าอีนี่ อ้าสะอ่อนเด้ เกี่ยวเบิ่งดอกสูงเพิ่นมีบ่ หกเจ็ดแปด ป้าสะอ่อนขาเพิ่นเด้เนาะ นะ แปดดอกพี่ซี อยากเคลียร์เบิ่งตื่นกัน บ่อนี่หันหลานเนี่ยเคยมาเอากับอ้ายไปจ่ายนี่โอ้ย อ้ายเดียวอยู่ โอนเดียวกันแหละเก้า ดอกไง แป๊บนึงเก็บอยู่ สอง สาม แม่มาหา พี เอฟ ซี โอ้ยจุปุบักใหญ่เลย แม่มาเอื้อนหาละน้อย มาดุน อ่าดอกงามเลย พี เอฟ ซี เอ้ย ได้ไหม สะอ่อนเลย ใช้มีดบ่ล่ะ
อ๋อฮะมันละเฮ็ดเชือกมัน
เอาในแม่ตัวนั้นเน่าก็เอาแล้วนะเอาไปแกง ไอ้เจ้า เห็นบ่มันเป็นแล้วค่ะเจ้ากาย บ่ละหมู่สองหมู่ก็เอาแล้วล่ะเนาะ
ยานละเมียของรู้ก็ดีจ้ะคนเลย
เอ้ยนี่นะ นี่นะ จูมคักไปยัง ละน้อยมากแบบนี้แหละ จูบแนวนี้แหละ อึ๊บ มันคักมันแน่พี่น้อง ทางนั้นก็มี ทางนี้ก่อนเอาทางนี้ก่อน มันไปน้ำกันมวนไปน้ำกันเด้อ ตาน้อยเจอบอลนี่อีก อ้าวเต่ามันเต่งเห็ดวะเต่า บักลาเฮ็ดนั่น บักลาเต่งเห็ดวะนี่นะเห็นบ่เนี่ยเห็ดนี่นะ ลาเต่งเห็ดหวานะ อ้าสะอ่อนเลยสิ